ประสบการณ์สุดพีคเมื่อไปแจ้งความ เรื่องมีอยู่ว่ารถของเราโดนมอเตอร์ไซค์ชนแล้วหนี เราเลยรีบไปแจ้งความ โดยเตรียมภาพถ่ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์จากกล้องหน้ารถไปด้วย ระหว่างที่เรากำลังแจ้งความ จู่ๆ ก็มีชาวต่างชาติพุ่งเข้ามาในโรงพักด้วยท่าทางรีบสุดๆ ที่เขาพยายามสื่อสารกับตำรวจแต่ไม่มีใครรู้เรื่อง พี่ตำรวจก็เลย
เจ้าฝรั่งนี่มันพูดอะไรของมันวะ เห็นทีจะต้องให้ล่ามมาช่วยแปลซะแล้ว
เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าปกติโรงพักมีล่ามด้วย และล่ามที่ว่านี่ล่ามจริง ๆ ใช่ไหม ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย จับเรามาเป็นล่ามซะงั้น สรุปก็คือพี่แกกำลังจะบินไปทำธุระที่สำคัญมากที่เกาหลี แต่ดันโดนล้วงกระเป๋าซะก่อนทำให้กระเป๋าตังค์กับพาสปอร์ตหายไปเลยต้องรีบมาแจ้งความเพื่อออกพาสปอร์ตใบใหม่ก่อนเครื่องบินจะออกในอีกแค่1 ชั่วโมง แต่ก็ยังแจ้งความไม่ได้เพราะว่า
ทะเบียนนี้ก็ยังไม่ใช่แฮะได้ลอง3 กคบ้างสิไม่ใช่อีกแล้ว
ติดเราที่เป็นคิวก่อนหน้าอยู่ถ้าแกะทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไม่เจอไม่เป็นไรก็ได้นะ
เด็ก Gen Z นี่มันใจร้อนจริงๆ อีกนิดเดียวก็จะแกะได้แล้วแท้ๆ รีบกลับไปนอนหรือยังไง
เปล่า
ดีงั้นรอแป๊บ
เราอะไม่ได้รีบหรอก แต่พี่แกเขารีบจนจะไม่ไหวอยู่แล้วเหงื่อออกกำหมัดหน้าแดงสุดๆ แดงเหมือนตอนกินคารามูโจแบบใหม่คารามูโจเวฟรสฮอตชิลลี่แล้วต่อก่อนอย่าเพิ่งมาเนียนขายของ แต่ที่พีคยิ่งไปกว่านั้น
ยังไงก็หาไม่เจอจริงๆฮะ แค่ลงบันทึกประจำวันแล้วกันเนาะ
Yes จะได้กลับบ้านแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็น2ต่อเต่าคอควายเนาะ
แต่ผมว่าน่าจะเป็นทอผู้เทามากกว่า แต่ข้าว่าตัวเลขยังไงก็ 3 2 1
ลองกับตัวบนตัวล่างดูหรือยังจ๊ะ
จู่ๆคนทั้งโรงพักก็มาช่วยตำรวจแกะเลขทะเบียนซะงั้น ไม่ว่าจะเป็นคนขายประกันวินมอไซค์หรือป้าที่โดนมิจฉาชีพหลอก แถมทุกคนยังดูสนุกมากยังก็อยู่ในรายการเกมโชว์ ตัดภาพมาที่เรากำลังจะตายเพราะว่าความกดดันชีวิตเรานี่ไม่เรียบจริงๆ เจอแต่เรื่องแปลกๆ ไม่เรียบเหมือนแผ่นหยักของคาราโมโจเวฟฮอตชิลลี่ขายของอีกแล้ว จนท้ายที่สุดก็ไม่มีใครสามารถแกะเลขทะเบียนนั้นได้ พี่ต่างชาติก็เลยได้รับเข้าแจ้งความต่อจากเรา ส่วนเราก็จะได้กลับบ้านสักที ก่อนเราจะไปพี่เขาก็ได้พูดกับเราว่า
เพียผลเพซาใช้หาซื้อได้ที่เซเว่น
ไม่ใช่แล้ว พี่เขาก็ขอบคุณเราไม่หยุดเลยที่มาช่วยเป็นล่ามให้ แต่สุดท้ายก็เหมือนจะตกเครื่องอยู่ดี ใครเคยมีประสบการณ์แจ้งความในโรงพักบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย